ซึ่งจากที่เราได้เห็นนะครับว่าโปรแพตตี้เนี่ยมีการสร้างแรงนะครับ vertical force ได้สูงมากนะครับ สังเกตจากปลายเท้าที่กระโดดทั้งคู่นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะนำเจ้าตัว Body Tag Vector นะครับ ซึ่งจะเป็น pressure mat ที่จะทำให้นักกอล์ฟเนี่ยเข้าใจในเรื่องของแรง vertical force ได้มากขึ้นนะครับ จากตำแหน่งนี้นะครับผมจะให้นักกอล์ฟดูก่อนว่ามีการ move นะครับน้ำหนักขวาซ้ายนะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะสามารถที่จะดูได้ว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยถ่ายน้ำหนักขวาซ้ายเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟสังเกตจากการที่ผม bounce ขานะครับ หรือว่ามีแรงกดลงไปเนี่ย ท่านนักกอล์ฟจะเห็นเหมือนเป็น wave ขึ้นมานะครับ จะเห็นจากเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็นแรงของเท้าทั้งสองข้างนะครับ แต่ถ้าผมเหมือนเขย่งขาขึ้นเฉยๆ หรือว่ากระโดดขึ้น เราเห็นโปรแพตตี้มีการเขย่งเท้าขึ้นมา โอเค แล้วเรานึกถึงการเขย่งอย่างเดียว จะเห็นว่า ไม่มี wave ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าผม กดลงไปที่พื้นในลักษณะนี้ จะเห็นว่า wave ตรงนี้จะค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจากการออกแรงของน้ำหนักตัวที่เรากระทำกับพื้นนะครับ ก็คือ ground reaction force นั่นเอง เราทำแรงไปกับพื้นเท่าไหร่ พื้นก็สะท้อนกลับขึ้นมานะครับ นี่คือการออกแรงนะครับ จากตำแหน่งนี้จากให้ท่านนักกอล์ฟเห็นว่าการกดน้ำหนักเนี่ย จะต้องมีการ push ลงไปที่พื้น แล้วพื้นจะทำให้เราเด้งขึ้นหรือว่าลอยขึ้นมานั่นเอง ซึ่งโปรแพตตี้เนี่ยทำแรงตรงนี้ได้ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ เราเห็นแล้วว่าโปรแพตตี้เนี่ยมี speed ที่เยอะนะครับ ซึ่งใน drill แรกนะครับ ผมอยากจะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยให้เห็นภาพก่อนว่าเราเนี่ยการที่จะสร้าง vertical force ได้คือสร้างแรงกดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างแรงกดได้อยากให้ท่านนักกอล์ฟ feel เหมือนกับว่าเมื่อ back swing ขึ้นไปแล้วนะครับ เราเนี่ยมีการกดตัวลงในลักษณะนี้นะครับ กดตัวลงหรือเหมือนเป็นการ squat down ลง ไม่ได้ squat แล้วหันตัวกลับมานะครับตำแหน่งที่เราใช้ในการกระโดดนะครับก็คือตำแหน่ง ball of foot นะครับคำว่า ball of foot ในที่นี้ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คืออุ้งเท้านั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าผมทำเป็นการออกแรงให้ท่านนักกอล์ฟเห็นนะครับว่าถ้าผม back swing ขึ้นไปแล้วเนี่ย แล้วผมเหวี่ยงไปก่อน แล้วผมค่อยถีบเนี่ย แรงที่ออกก็จะในระดับหนึ่งแต่ถ้าผมมีการ กดและถีบขึ้นก่อน ผมจะสามารถ ส่งแรงจากพื้นนะครับไปจนถึงปลายไม้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับสามารถออกแรงได้อย่างเต็มที่มากขึ้นในแนว vertical นะครับ drill ที่ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟลองทำกันดูนะครับก็คือการที่จะให้ยืนบนขาซ้ายขาเดียวนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่มีอาการโยกขวาโยกซ้ายนะครับถ้ามีการยืนขาเดียวแบบนี้นะครับจะทำให้นักกอล์ฟ ได้ feeling ว่าถ้าเราจะต้องถีบตัวขึ้นก่อนที่จะ impact เนี่ย เราจะสามารถปล่อยแรงขึ้น แล้วส่งแรงไปยังปลายไม้ได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้มองนะครับ ผมจะแบ่งเป็น4 เฟสด้วยกันนะครับ เฟสแรกคือการโหลดนะครับ loading คือการโหลดน้ำหนักมาทางขวานะครับ loading นะครับหลังจากตรงนี้จะเป็น upload นะครับ upload คือการปล่อยให้น้ำหนักขึ้นไปนะครับ และจุดสำคัญคือตรงนี้ครับ คือจังหวะดาวน์โหลดนะครับ จังหวะดาวน์โหลดเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราสร้างแรงกด จากที่เราเห็นว่าการที่มี vertical force ขึ้นมาเนี่ยเกิดจากการกดนะครับ ไม่ใช่การเขย่งตัวขึ้นนะครับ อีกทีนะครับ load upload download นะครับ หลังจากเราทำการดาวน์โหลดแล้วเนี่ย เราจะสามารถ launch หรือว่าการถีบขึ้นได้ ถ้าทำให้ท่านนักกอล์ฟเห็นภาพมากกว่าเดิม ผมอยากให้นึกถึงการเตะฟุตบอลครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟไปเตะฟุตบอล มีการกด มีการหมุน แล้วมีการถีบ ท่านนักกอล์ฟจะสามารถส่งแรงไปยังเท้าขวาได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าท่านนักกอล์ฟไม่กด อยู่เฉยๆแบบนี้นะครับ ห้ามกดน้ำหนักไปที่ขาซ้าย บังคับให้ตัวเองหมุนแล้วเตะเลย หมุนแล้วเตะนะครับ ดูลักษณะนี้ครับ หมุนแล้วเตะเลย ไม่มีแรงกดนะ กับอีกหนึ่งวิธีคือปักหลักก่อน คือการกดก่อน กดหมุนแล้วค่อยเตะ เชื่อได้ว่าวิธีนี้เนี่ยจะเตะบอลได้แรงกว่าอย่างแน่นอน ซึ่งเราจะใช้วิธีนี้เพื่อให้เราสวิงไม้กอล์ฟได้แรงขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวไปลองดู drill กันครับ